และเป็นหัวแบบแม่เหล็กทั้งชุดนี้เลยทุกอันเลยนะผมอยู่ในชุดนี้เขาเป็นแม่เหล็กทั้งหมดเลยครับผมดูดิดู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 ปุ๊บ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 ดูดิอ่ะดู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 ดิ นี่อ่ะเดี๋ยวก่อนนะคลิปนี้ผมไม่ได้มารีวิวสว่านนะให้ดูแต่อย่างใดครับนี่ครับผมจะพามารีวิวตัวนี้ให้ดูกันครับเป็นชุดดอกไขควงก้านหกเหลี่ยมและเป็นหัวแบบแม่เหล็กด้วยนะครับตัวนี้ในชุดนี้เขาก็จะมีอยู่ทั้งหมด5ดอกด้วยกันนะครับก็จะมีไล่ระดับความยาวขึ้นไปเลือกได้ตามใจชอบตามการใช้งานของแต่ละท่านเลยดอกสั้นสุดนี่คือ25มิลนะความยาวนะแล้วก็ตัวนี้ครับ50มิลตัวที่3นี้65มิลตัวที่4นี้70มิลแล้วก็ตัวสุดท้ายครับตัวยาวสุดนี้คือ90มิลครับก็คือ9เซนนั่นเองครับแล้วก็สังเกตดูครับที่หัวปลายก้านไขควงเขานี่ครับผมนี่เขาจะมีเป็นร่องบากไว้อยู่นะครับ นี่ที่หัวของเขานะครับคือประมาณว่าเอาไว้จับกับหัวดอกสกรูเวลาที่เราขันสกรูให้มันแน่นหนามากขึ้นลดอาการปีนร่องเกลียวของหัวดอกสกรูนั่นเองนะครับผม สังเกตดูครับผมทุกอันเลยนะครับผมทุกอันเลยทั้ง5อันนี้ครับผมนี่เห็นนะ นี่มีมาให้ครบถ้วนเลือกใช้ได้เลย5ดอกด้วยกันในหนึ่งชุดนี้นะครับเวลาที่ใส่เข้าไปในหัวสกรูนะครับตัวร่องที่อยู่บนปลายก้านไขควงเขาก็จะล็อก อยู่ในร่องหัวสกรูนั่นเองนะครับผมนี่ลองคว่ำลงดูครับผมนี่เห็นไหมเพราะว่าเขาเป็นแม่เหล็กด้วยนั่นเองนะผม นี่หรือจะนี่ลองแตะดูนะครับผมตรงนี้นะแตะดู นี่ครับผมนี่ โอเคเลย ในชุดนี้ได้ครบทั้งหมดนี้5ดอกด้วยกันนะผม5ชิ้นนี่ได้นี้ตามนี้เลยครับผมถือว่าคุ้มอยู่นะผมได้มาราคาไม่แพงนะก็เอาไป ใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เครื่องมือเราที่สามารถเนี่ยมีแบบเนี้ยสามารถใช้อุปกรณ์ก้านหกเหลี่ยมได้เลยครับผม นี่ครับผมนี่ใช้งานได้เลย นี่ ถือว่านิ่งดีใช้ได้นะ โอเคเลยครับผม หรือบางท่านอาจจะอยากทราบนะครับว่าใช้กับหัวจับดอกสว่านแบบปกติได้ไหมเผื่อบางท่านมีตัวนี้ครับก็อ่ะผมจะลองให้ดูนะผม นี่ใช้ร่วมกันได้เลยครับกับหัวจับดอกสว่านแบบปกติก็เอาไปใช้งานได้เลยครับผมนี่ ถือว่านิ่งดีใช้ได้เลยนะดูดินี่ครับผม โอเคโอเค และยิ่งถ้าเป็นแบบเจ้ามาสลูครับแบบ 2 in 1 ตัวนี้ก็สามารถ ปลดตัวนี้ออกมา ใช้งานเสียบกับอุปกรณ์แบบก้านหกเหลี่ยมตัวนี้ได้เลยครับผมเอาไปใช้งานได้เลย นี่ครับผม โอเคเลย สารพัดประโยชน์ดีกันนะครับก็สามารถเลือกใช้งานได้ตามสะดวกเลยนะครับมาลองทดสอบกันดูหน่อยครับตัวนี้ผมเลือกใช้เป็นดอก6เซนครึ่งนะ65มิลนั่นเองนะผมตัวนี้เลยนะตัวนี้เลยนะครับผม จะใช้กับเจ้า สว่านไขควงคัดทันสุตัวนี้นะผม ใส่ นี่ดอกสกรูเข้าไปครับผมดูดิ นี่ ไม่หล่นนะผมโอเคเลยดูดิขนาดนี้ยังไม่หลุดจากหัวก็เลย <laughs> โอเคไปละ ไปครับผมลองดูครับ โอเคเลยอ่ะไม่มีปีนหัวสกรูเลยนะผมอ่ะสอนขึ้นดูผม โอ้โหนิ่มๆเลยอ่ะ <laughs> นี่ดูดิ โอเคอ่ะเจ๋งดีนะไอ้ที รูนี้ น่า ไม่มีปัญหาเลยนะผมแล้วจะเนอร์ทำไมวะเนี่ย เห็นนะดูดิสกรูยังไม่หลุดจากหัวดอกไอ้ควงเลย <laughs> โอเคเจ๋งครับแบบนี้ชอบเลยอ่ะ จัดไปครับผม อ่ะดู ปล่อยเลยนี่ครับผมปล่อยเลยเห็นไหมเพราะอย่างที่ผมบอกครับตัวปลายดอกไขควงเขาจะมีร่อง ทีไว้เพื่อเป็นการช่วยล็อกแล้วก็ยึดจับกับหัวสกรูได้ดีมากขึ้นนั่นเองดูดิผมปล่อยเลยไหมดูดิ <laughs> โอ้โหสุดจริงครับผมนี่ดูนะอ่ะปล่อยดิดูดิ เห็นปะล่ะ <laughs> เจ๋งราคาไม่แพงด้วยนะผม เห็นเขารีวิวหลายคนแล้วผมลองสั่งมาใช้งานถือว่าใช้งานได้ดีจริงด้วยแล้วอ่ะถอนออกมาครับผม นี่โอเคครับทดสอบแล้วถือว่าผ่านเลยครับก็ตามที่ทดสอบให้เห็นเลยนะครับว่าชุดดอกไขควงก้านหกเหลี่ยมแบบนี้ครับและเป็นหัวแม่เหล็กด้วยนะครับทดสอบใช้งานแล้วถือว่าใช้งานได้ดีจริงครับสมราคาเขาเลยราคาไม่แพงด้วย ใน1ชุดได้1 2 3 4 5ดอกแบบนี้เลยครับมีหลายความยาวให้เลือกตามการใช้งานของแต่ละท่านเลยนะครับผมทดสอบแล้วผ่านครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม